มาไข่อย่างเดียว บางหันนี่บอลลี่เฮ็ดคลิปคอนเทนต์ด่าต้นตีนเป็ดห้องบักแฮงคนเบิ่งเบิดตลาดพี่น้อง
แมนค่ะ แต่เขามันเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้ว
แปลว่าหยัง
แต่ว่าผู้ที่มีอำนาจในโซเชียล
เป็นว่า
อ๋อนี่กับผมแม่ค้าคนนี้ค่ะสวย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรคะนี่
ขายขนมหวานค่ะร้านสอทอไก่นะคะร้านดังของเมืองภูเวียงค่ะ
มีร้านเดียวค่ะในภูเวียง
มีร้านเดียว
ไทยอาหารเฮาจนมาหมดแล้ว
ค่ะ นี่ไงคะน้องปอที่เอาสลัดโลไปให้
โอ้
นี่แหละร้านนี้แหละค่ะ
ร้านนี้อร่อยมากค่ะบอลลี่กินแล้วงั้นน่ะ
น้องเนทมานี่ ตีสองโลเขาก็ได้ว่าหันตีโค้งมาแล้ว
เอาไหมเอาไหมใครเอาไหม ได้แล้วบอก
แล้วเขาจะกินน้ำพริกตุ้ง
ส่งที่โคนนี้ในบอก
อ๋อ อ๋อ
เอาอะไร
ขนมมัน
จากนาที
เอาไม่ใช่ของเรานะ
กินสลัดดีไหมนะ
เอาอะไรไปให้แม่ ไม่เอาแม่ชอบกินอะไรเอาไหนไปให้แม่
กินเยอะแยะเลยลูก
ใบปออาสยาม
ฮะ
เอาบ๊อบ เอาบ๊อบ เอานี่อันนึงจ้า อันนี้เท่าไหร่คะเอา40ก็ได้
โอเคร้านนี้มา อ๋อ สนใจอะไร สนใจขนมจีนใช่ไหม
สนใจทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ตีนเป็ดแย่งซีนมาก
ใกล้สิเป็นลมย้อนดอกตีนเป็ด
อ๋อ
อ๋อ หาหน่อยก็มา ก็กับข้าวเยอะนะคะ
เอาน้ำเขียวให้หนูหน่อย
มันชอบกินแต่น้ำหวาน
กินน้ำ
มันกินแต่น้ำหวานทุกชนิดแต่มันไม่กินข้าวเลย
มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าตรงนั้น
จริงเหรอ
บะหมี่เหรอ
อุ้ยว่าฉันซื้ออันนี้แล้วเอาเก็บไปกินย้ำขึ้นเดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกิน
มันเป็นบะหมี่เกี๊ยว เอ๊ะแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวถามแม่อามก่อนว่ามันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บไหมอยากกินมากเลย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือมีไหมแถวเนี้ยแบบแซ่บเลิศๆอ่ะ
ต้องถามไกด์
อืมว่าเคยกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มาค่ะ
โอเคไปค่ะหามุมไหม
ร้านน้ำหวาน ร้านหาว่าร้านน้ำหวาน
ถ้าน้ำหวานรู้ค่ะถ้าตรงนั้น
ว่าจะมาเห็นกันพี่แป้งเอาน้ำไหมคะ พี่ปอเอาน้ำอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
เขาไม่ได้ถามรู้ว่ากินข้าวอะไรนะคะ
หลายอย่างนะคะกับข้าวโอ้ขนมจีบ
ไหนค่ะคุณ
อะไร
อยากสดหอนๆฉันเก็บข้อแต่ว่าซื้อขนมจีบ
ความหมายคือฉันอยากซื้อร้อนๆเลยแต่ว่าฉันซื้อปิ้งตับแล้ว
สด ฉันมาซื้อเกาเหลาไปสดที่หลัง
อุ้ยเออใช่ไปสั่งไหนไป
ได้
ใครสั่งคนนั้นจ่าย
ขอบคุณเด้อ อยู่บ้านนี้บอกฮุงวันนะ
นี่อยู่ค่ะนี่
ยามแล้วตำแซ่บ
เกาเหลา
บอกว่าจะลดความอ้วนค่ะ
สั่งให้สันสั่งให้สัน
เกาเหลาถุงนึงจ้า
บอบอกว่าจะลดความอ้วน เท่ากับ จะลดความอ้วนเท่ากับ
ของหวานนะคะ
น้องเป็นไร น้องเป็นไรคะ
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง ไม่ใช่หมายถึงกางเกงอะเป็นอะไร
งงมาก
แต่นางกินน้ำอารมณ์
น่ากินน่ากินน้ำหวานดี
แต่ไม่
นั่งไหนเนื้อกินไปเหรอ
แต่ว่าแมนเด้แต่มือเนี่ยเป็นอยังที่แปลกตาคือนั่งกินส้มตำกินปลาเผาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเห็นไหมล่ะคะ
ฮะ
ปกตินะจะกินแต่น้ำหวานน้ำโก๊กน้ำปั้นเนี่ย
บอกอุ้ยหรือจะลองกินบะหมี่กัน
นี่อย่างนี้บะหมี่มันก็ใครอย่างมันคือ
ค่ะ
ฮะ อุ้ย
เดี๋ยวหรือจะ สั่งโก้
อย่างนี้พอดีหอดเนี่ย
อ่อนซ่อนไหลอ่อนซ่อนน่ากิน
นี่ไงเราก็เอาอันนี้ใส่กับก๋วยเตี๋ยวพอดีเลยค่ะ
เออ
แบบฉ่ำ
เกี้ยวสิ เป็นเกี้ยวสิ
ก็จริงจังนะเพิ่นก็มี
ใช่ค่ะ เกี๊ยวน้ำ เอาเกี๊ยวน้ำมันแพง บอ อ๋อ
โอ้ยรู้ได้ไงว่าซื้อปิ้งตับอ่ะ
อ๋อนิสัยพอเนี่ยอันนึงให้มัน
เอาสิ ปื้อ10 บาท เอาไหม
อีที่หลาย
เออว่าเป็นยังดอกเกาเหลาเจ้าใจอยู่
เอาหัวใจให้ก็ได้นี่
อุ้ยแป้งมากหัวใจ <laughs> ตับซะ
เอาตับให้มันสิ อ่ะลูกอ่ะ
เอาออกจากไม้พอ
ดึงดึง เยโซ ดึงแหมลูกพี่
มันกัดเธอเด้อ
มันก็นึกว่าไม่เท่าซีหยอกเนาะมันดึงบ่ออกเลยมันสวนกลับไป
สวบขา ไปเป็นมวยไอ้ตุ่มเด้
ดึงลูกดึงดึงดึงออกไปแหม นั่นแหละ
เอาไว้นอกถุง ที่ถึงมีนา เพราะว่ามีลูกคนเดียวคือมีนา ปักสิงไม่ใช่